ไมอ่ะเราอยู่กับเขามาตั้งสิบสี่ปีมีลูกกันสองคนทำไมเขายังไปนอกกายกับเราได้เพราะอะไรรู้ไหมคะจำไว้นะคะเวลาที่ระยะที่คบกันมานานๆไม่ใช่สิ่งมัดใจลูกสองคนไม่ใช่สิ่งมัดใจ สิ่งมัดใจคืออะไรสิ่งมัดใจคือบริบทที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญในบ้านนั่นหมายความว่าถ้าคุณนะคะไม่ให้เขาเนี่ยเป็นที่หนึ่งในบ้านคุณให้เขาเป็นรองหรือว่าเป็นลำดับแบบบ๊วยๆเนี่ยแหละจะทำให้เป็นการเปิดช่องว่างปูพรมแดงให้กับมือที่สามคว้าหัวใจเขาไปได้ง่ายๆอันนี้คือบริบทแรกนะ สองคือการสร้างเสน่ห์ซึ่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ภรรยาที่อยู่กับผู้ชายมานานๆจะไม่ได้สร้างเสน่ห์แต่จะเป็นคนที่ฉุดเสน่ห์ลงเช่นไปตำหนิไปต่อว่าไปบ่นไปด่าก็สิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ใกล้เรา เขาไม่อยากกอดเราไม่อยากสัมผัสเราไม่อยากที่จะแบบ แม้แต่บางทีแค่จะกินข้าวกับเราเขาก็ไม่อยาก ยิ่งคบมาสิบสี่ปีถ้าไม่ได้สร้างสิ่งมัดใจและไม่ได้สร้างเสน่ห์ดึงดูดในคู่บางคนบอกว่าสร้างสร้างเสน่ห์ดึงดูดคืออะไรหรอคะครูบางคนไปถึงขั้นนั้นแล้วอะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องมาปรับกันใหม่แต่การจะปรับกันใหม่ในวันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาสร้างเสน่ห์มัดใจใหม่อ่ะมาสร้างเสน่ห์ดึงดูดใหม่มาสร้างสิ่งมัดใจใหม่ไม่ใช่คุณต้องไปเคลียร์ ไปล้างภาพตัวคุณในอดีตที่คุณเป็นพลังงานด้านลบให้กับสามีของคุณก่อนนะคะ